ในส่วนของหน่วยงานต่างประเทศนะคะ หน่วยงานแรกเลยสมาคมนักบัญชีนานาชาติ National Association of Accountants หรือที่ใช้ชื่อย่อว่า เอ็น เอ เอ สมาคมนี้นะคะมีบทบาทในการช่วยพัฒนาข้อมูลทางด้านบัญชีต้นทุนและบัญชีบริหาร นอกจากนี้สมาคมยังได้มีการจัดทำวารสารที่ชื่อ Management Accounting ซึ่งเป็นวารสารที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะทางด้านบัญชีต้นทุนและบัญชีบริหาร และก็ยังรวมไปถึงสมาคมได้มีการก่อตั้งสถาบันการบัญชีบริหารนะคะ ที่เรียกว่า Institute of Management Accounting ที่ใช้ชื่อย่อว่า ไอ เอ็ม เอ ซึ่งสถาบันนี้นะคะ มีหน้าที่ในการพัฒนาการบัญชีต้นทุนและบัญชีบริหาร และก็รวมไปจนถึงการออกใบอนุญาตให้แก่นักบัญชีบริหารที่ผ่านการทดสอบเช่นเดียวกันกับผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนะคะ ซึ่งผู้ที่ผ่านการทดสอบทางด้านบัญชีบริหารเราจะเรียกว่า ซี เอ็ม เอ นั่นเองค่ะ หน่วยงานถัดมานะคะ สถาบันผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแห่งอเมริกา American Institute of Certified Public Accountants หรือที่มีชื่อย่อว่า เอ ไอ ซี พี เอ สถาบันนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมและพัฒนาหลักการบัญชีให้เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไป โดยสถาบันจะเป็นผู้ที่ทำการทดสอบเพื่อออกบัญชีรับอนุญาตนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผลงานอีกอย่างหนึ่งที่มีชื่อเสียงของ เอ ไอ ซี พี เอ นั่นก็คือการออกวารสารที่ชื่อ Journal of Accountancy นะคะ ซึ่งเป็นวารสารที่เน้นใน ในการให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับหลักการบัญชีทั่วไปนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ สมาคมการบัญชีแห่งอเมริกา American Accounting Association นะคะ หรือที่มีชื่อย่อว่า เอ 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 สมาคมนี้นะคะ ก่อตั้งขึ้นโดยบรรดาคณาจารย์ทางการบัญชีจากมหาลัยต่างๆในสหรัฐอเมริกา โดยสมาคมนี้นะคะ มีหน้าที่ในในการช่วยพัฒนาและส่งเสริมทางด้านทฤษฎีและวิธีการปฏิบัติทางการบัญชีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีการเงิน บัญชีต้นทุน บัญชีบริหาร นอกจากนี้นะคะ สมาคมยังได้ออกวารสารที่ทำหน้าที่คอยเสนอแนวคิดต่างๆที่เกี่ยวกับวิชาการบัญชีนะคะ อย่างวารสารที่ชื่อ The Accounting Review ถัดมานะคะในส่วนของ หน่วยงาน สหพันธ์นักบัญชีอาเซียนนะคะ ASEAN Federation of Accountants หรือที่ใช้ชื่อย่อว่า เอ เอฟ เอ โดยหน่วยงานนี้นะคะได้ถูกก่อตั้งมาจากความร่วมมือของสมาคมนักบัญชีในประเทศอาเซียน ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด หก ประเทศด้วยกันนะคะ คืออินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ บรูไน และก็ประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ ก็คือเพื่อต้องการมุ่งพัฒนาและยกระดับมาตรฐานวิชาชีพนักบัญชีในภูมิภาคอาเซียน ให้เป็นไปในแนวทางเดียวกัน และก็เป็นที่ยอมรับของประเทศต่างๆ นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ คณะกรรมการมาตรฐานการบัญชีระหว่างชาติ International Accounting Standard Committee หรือที่ใช้ชื่อย่อว่า ไอ เอ เอส ซี ไอ เอ เอส ซี นะคะ เป็นสถาบันที่ถูกก่อตั้งโดยตัวแทนนักบัญชี จากสถาบันวิชาชีพ เก้า ประเทศ ได้แก่ ออสเตรีย แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมัน เม็กซิโก เนเธอร์แลนด์ สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น และก็สหรัฐอเมริกา โดยมีจุดมุ่งหมายนะคะ ในการที่จะจัดการและเผยแพร่มาตรฐานบัญชี เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน รวมไปจนถึงการมุ่งส่งเสริมให้การบัญชีนะคะ เป็นที่ยอมรับและปฏิบัติตามมาตรฐานในระดับสากล ในส่วนของมาตรฐานการบัญชีของประเทศไทยเองนะคะ หลายฉบับเหมือนกันที่ได้มีการปรับปรุงนะคะ ในส่วนของมาตรฐานให้มีความสอดคล้องกับมาตรฐานการบัญชีนานาชาติหรือ ไอ เอ เอส